ภาพที่เห็นต่อไปนี้คืออะไร คิดว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดี เพราะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และเราได้เห็นสิ่งนี้มาตั้งแต่เกิดก็ว่าได้ สิ่งนี้ก็คือพืชนั่นเอง พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ เพราะพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ แต่พืชเคลื่อนที่เองไม่ได้ พืชมีโครงสร้างภายนอกอะไรบ้าง พืชดอกโดยทั่วไปมีโครงสร้างภายนอกที่สำคัญ ได้แก่ราก
ลำต้น ใบ
ดอก และผล ซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้ทำหน้าที่แตกต่างกัน และทุกส่วนมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ จึงทำให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ รู้หรือไม่ว่าส่วนต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรและสร้างอาหารได้อย่างไร รากเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตและแพร่ขยายอยู่ใต้ดิน รากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช และช่วยยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดิน รากของพืชมีสีขาวหรือสีน้ำตาล ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดของพืช รากพืชโดยทั่วไปมีสามชนิดดังนี้ รากแก้วมีลักษณะช่วงโคนรากโตแล้วค่อยๆเรียวเล็กลงไปจนถึงปลายราก รากแขนงเป็นรากที่เจริญเติบโตมาจากรากแก้วแล้วแตกแขนงยาวออกไป รากฝอยเป็นรากต้นเล็กๆที่มีขนาดโตสม่ำเสมอกันและงอกออกมาเป็นกระจุก ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่ต่อจากรากขึ้นมา มีหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบขึ้นสู่อากาศเพื่อให้ได้รับอากาศและแสงแดด ลำต้นเป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นที่ใบไปสู่ส่วนต่างๆของลำต้น ในลำต้นประกอบด้วยท่อลำเลียงสองชนิดดังนี้ ท่อลำเลียงอาหาร เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงตัวต่อกันเป็นท่อยาวอยู่คู่กับท่อลำเลียงน้ำ เพื่อลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นที่ใบไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ท่อลำเลียงน้ำ เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงตัวต่อกันเป็นท่อยาวตั้งแต่ราก ลำต้นจนถึงใบ เพื่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงน้ำไปสู่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืช ลำต้นของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะแตกต่างกัน ลำต้นของพืชบางชนิดอยู่บนดินเช่นชมพู่ มะม่วง มะละกอ มะพร้าว ข้าวเป็นต้น ลำต้นของพืชบางชนิดอยู่ใต้ดินเช่นเผือก แห้ว ขิง มันฝรั่ง เป็นต้น ใบเป็นโครงสร้างที่สำคัญของพืช ซึ่งใบของพืชจะมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างตามชนิดของพืช ใบมีหน้าที่หลักคือสร้างอาหารหายใจและคายน้ำ ใบของพืชมีการคายน้ำจึงทำให้เกิดการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุภายในต้นพืชอย่างต่อเนื่อง และช่วยลดความร้อนให้พืช พืชคายน้ำออกที่บริเวณใบเพราะมีปากใบ ซึ่งจะมีเซลล์คุมที่ควบคุมการคายน้ำของพืช ปากใบมีลักษณะเป็นรูเล็กๆกระจายอยู่ที่ใบพืช ส่วนมากจะพบปากใบบริเวณท้องใบมากกว่าหลังใบ เราไม่สามารถมองเห็นปากใบได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้ามองผ่านกล้องจุลทรรศน์ปากใบจะมีลักษณะดังภาพ ปากใบทำหน้าที่หายใจโดยมีการแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบ และคายน้ำออกมา ซึ่งพืชจะคายน้ำในรูปของไอน้ำผ่านทางปากใบ ในใบพืชจะมีสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เป็นสารที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร หรือเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยสำคัญดังนี้ ปัจจัยที่ใช้ คลอโรฟิลล์ เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำแสงมาใช้เป็นแหล่งพลังงาน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พืชจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้าทางปากใบ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำพืชดูดน้ำผ่านทางรากและลำเลียงขึ้นสู่ใบเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง ผลที่ได้ น้ำตาลกลูโคส อาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลกลูโคส ซึ่งถูกลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ส่วนที่เหลือพืชจะสะสมไว้ในรูปของแป้ง แก๊สออกซิเจน พืชคายแก๊สออกซิเจนออกทางปากใบช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอก ดอกของพืชทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ซึ่งทำให้เกิดเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน ดอกของพืชบางชนิดมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม บางชนิดมีน้ำหวาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถดึงดูดแมลงให้มาตอมเพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ของพืชได้ โดยทั่วไปดอกของพืชประกอบด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วนและมีหน้าที่แตกต่างกันไปดังนี้ เกสรเพศเมียทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย
ของดอกที่เกิดเป็นที่นั้น มีชื่อเรียกว่า
ดอกชบามีรังไข่และก้านเกสรเพศเมียติดกัน
เรณู หรือ พอลเลน
แต่ยอดเกสรเพศเมียแยกจากกัน
หรือที่นิยมเรียกกันว่าละอองเรณู การพัฒนาของเรณูนั้นเกิดขึ้นภายใน
เกสรเพศผู้
อับเรณู
ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในดอกชบามีเกสรเพศผู้อยู่ติดกันและมีหลายอัน
หรือ พอลเลนแซก ของอับเรณู หรือพอลเลนแซก ของอับเรณู หรือพอลเลนแซกของอับเรณู
กลีบดอก ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรนั้นยังอ่อนอยู่ มักมีสีสันสวยงามหรือมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง